ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด เหนือท้องฟ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลึกเข้าไปในศูนย์กลางอำนาจของกรุงพนมเปญ ความเคลื่อนไหวที่เคยเต็มไปด้วยความมั่นใจ กลับกลายเป็นความสับสนอลหม่าน อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เมื่อรายงานข่าวกรองระดับลับสุดยอด ถูกส่งตรงถึงโต๊ะทำงานของเหล่านายทหารระดับสูง ข้อมูลที่ระบุถึงแสนยานุภาพใหม่ล่าสุดของกองทัพไทย ที่ถูกปกปิดมานานหลายทศวรรษ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งกองบัญชาการ ข่าวลือเรื่องอาวุธมหาประลัย ที่มีอำนาจทำลายล้างรุนแรง จนสามารถลบเมืองทั้งเมืองให้หายไปจากแผนที่ได้ ภายในเวลาเพียงแค่ 10 วินาที กลายเป็นฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนผู้กุมอำนาจทางการทหารในกัมพูชา ความหวาดกลัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากจินตนาการ แต่เกิดจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และภาพถ่ายทางดาวเทียม ที่แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในประวัติศาสตร์การรบยุคใหม่ สถานการณ์ในกรุงพนมเปญขณะนี้ ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อนายพลระดับแกนนำหลายท่าน ที่เคยกรีธาทัพประชิดชายแดน กลับตัดสินใจยื่นใบลาออกอย่างกระทันหันแบบระนาว การลาออกครั้งใหญ่นี้ไม่ใช่เพียงแค่การยอมแพ้ในทางยุทธวิธี แต่คือการแสดงออกถึงความสิ้นหวังต่ออำนาจทำลายล้าง ที่พวกเขาไม่สามารถหาทางป้องกันได้เลย รายงานจากวงในระบุว่า ความโกลาหลที่เกิดขึ้นในทำเนียบรัฐบาลกัมพูชา ส่งผลให้ระบบบัญชาการ และการควบคุมเริ่มเป็นอัมพาต ทหารตามแนวชายแดนที่เคยฮึกเหิม กลับเริ่มตั้งคำถามถึงชะตากรรมของตนเอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าหลายช่วงตัว ภาวะสงครามจิตวิทยาที่ไทยนำมาใช้นั้น ได้ผลอย่างรุนแรงยิ่งกว่าการใช้กระสุนปืนใหญ่จริงเสียด้วยซ้ำ เพราะมันคือการโจมตีไปที่หัวใจและความเชื่อมั่นของผู้เป็นแม่ทัพ ความขัดแย้งที่เริ่มสั่งสมมาตั้งแต่วันที่ 8 เดือนธันวาคม 2568 ได้ยกระดับสู่จุดสูงสุดใหม่ ที่ไม่ใช่เพียงการแย่งชิงเนินดิน หรือปราสาทหินอีกต่อไป แต่มันคือการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของรัฐชาติ ในยุคเทคโนโลยีอัจฉริยะ ประเทศไทยในฐานะพี่ใหญ่ในภูมิภาค ได้แสดงให้เห็นถึงความสงบนิ่ง ที่แฝงไปด้วยความดุดัน ยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุกที่กองทัพไทยนำมาใช้ ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการปกป้องอธิปไตย แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้ที่คิดจะรุกรานว่า ราคาที่ต้องจ่ายนั้น สูงเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ เมื่อความลับของอาวุธคลื่นความถี่สูง และพลังงานที่มองไม่เห็น เริ่มถูกเปิดเผยออกมาในรูปแบบของการสาธิตที่ไร้เสียง แต่เปี่ยมด้วยพลานุภาพ ทุกสายตาของผู้นำอาเซียนจึงจับจ้องมาที่เหตุการณ์นี้ ด้วยความระทึกใจ ว่านี่คือจุดสิ้นสุดของความขัดแย้ง หรือคือจุดเริ่มต้นของระเบียบโลกใหม่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันแน่ ดั้งเดิมนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา เปรียบเสมือนน้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า แต่ในยามที่ความมั่นคงถูกท้าทายด้วยนโยบายที่ผิดพลาด และการพึ่งพิงอำนาจจากภายนอกมากเกินไป กัมพูชาจึงต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การลาออกของเหล่านายพลผู้ช่ำชองศึกในพนมเปญคือสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายว่า กำแพงเหล็กที่พวกเขาเคยสร้างขึ้นนั้นกำลังจะพังทลายลง ด้วยเพียงการสั่งการจากศูนย์ควบคุมระยะไกลของไทย เพียงครั้งเดียว ความไม่แน่นอนนี้แผ่ขยายไปทุกหย่อมหญ้า ตั้งแต่ตลาดสดริมฝั่งโขง ไปจนถึงตึกระฟ้าใจกลางเมืองหลวง ความหวาดระแวงว่าอาวุธมหาประลัยนั้น จะถูกนำมาใช้งานจริงหรือไม่ กลายเป็นหัวข้อสนทนาที่สร้างความตระหนกไปทั่วทุกสารทิศ ในขณะที่กองทัพไทยยังคงปิดปากเงียบ และดำเนินการตามแผนการที่เป็นระบบรัดกุมที่สุดเท่าที่เคยมีมา ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงการกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนทั่วไป กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์การทหารในภูมิภาค เมื่อความจริงเริ่มปรากฏชัดว่ากองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่เตรียมพร้อมรับมือด้วยอาวุธแบบดั้งเดิม แต่ได้ก้าวข้ามขีดจำกัด ไปสู่การครอบครองเทคโนโลยีอาวุธพลังงานที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุดในสถานการณ์นี้คือ ในขณะที่กัมพูชายังคงยึดติดกับการเคลื่อนกำลังพลมหาศาล และการติดตั้งเครื่องยิงจรวด BM-21 ประชิดชายแดน แต่ไทยกลับตอบโต้ด้วยความเงียบสงบ และการส่งสัญญาณเตือนผ่านคลื่นความถี่ที่มองไม่เห็น ความแตกต่างระหว่างยุคสมัยของการทำสงครามนี้เอง ที่เป็นต้นเหตุของความตื่นตระหนกในกรุงพนมเปญ รายงานข่าวกรองที่หลุดออกมาจากวงในระบุว่า ทันทีที่เหล่านายพลของกัมพูชา ได้รับชมภาพวิดีโอการทดสอบอาวุธลับของไทย ซึ่งสามารถสลายเป้าหมายขนาดใหญ่ ให้กลายเป็นผุยผงได้ ภายในเวลาเพียงแค่ 10 วินาที บรรยากาศในห้องประชุมยุทธศาสตร์ก็เปลี่ยนจากความฮึกเหิม เป็นความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว อาวุธมหาประลัยชิ้นนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ระเบิดที่มีอำนาจทำลายล้างสูง แต่มันคือเทคโนโลยีคลื่นความถี่ที่สามารถแทรกซึม และทำลายโครงสร้างระดับโมเลกุลของวัตถุ รวมถึงการทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในรัศมีกว้าง การรับรู้ถึงความต่างชั้นของเทคโนโลยีนี้ ส่งผลโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของผู้นำทางทหาร การตัดสินใจลาออกของนายพลหลายท่าน ไม่ใช่เพราะการขลาดกลัวต่อความตาย แต่คือการยอมรับความจริงที่ว่า พวกเขาไม่มีทางที่จะปกป้องกองทัพ หรือแม้แต่เมืองหลวงได้เลย หากสงครามเต็มรูปแบบเกิดขึ้น ยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยในครั้งนี้ ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นการใช้หลักการป้องปรามที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยอาศัยความลึกลับและความไม่แน่นอน เป็นอาวุธทางจิตวิทยา การที่ไทยไม่เคยเปิดเผยข้อมูลของอาวุธชนิดนี้ต่อสาธารณะ จนกระทั่งวินาทีที่จำเป็นที่สุดทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถประเมินขีดความสามารถที่แท้จริงได้เลย ความโอลหม่านในกองทัพกัมพูชาไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ระดับผู้บัญชาการ แต่ได้ลุกลามไปถึงทหารระดับปฏิบัติการ ที่เริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในยุทโธปกรณ์ที่ตนเองมีอยู่ จรวดและปืนใหญ่ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ
กลับกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่า
เมื่อเผชิญกับคลื่นพลังงานที่สามารถสกัดกั้นได้ตั้งแต่ยังไม่ได้พ้นจากฐานยิง นอกจากนี้การวิเคราะห์ในเชิงลึกยังพบว่า ปรากฏการณ์การลาออกระนาวของนายทหารกัมพูชานั้น มีสาเหตุมาจากการที่พวกเขาตระหนักว่า ระบบเครือข่ายความปลอดภัย และศูนย์บัญชาการลับที่สร้างขึ้นมาอย่างยาวนาน ถูกเจาะทะลุ และระบุพิกัดได้อย่างแม่นยำด้วยระบบ AWACS และเทคโนโลยีตรวจจับความร้อนขั้นสูงของไทย นั่นหมายความว่า ไม่มีที่ไหนในประเทศที่จะปลอดภัยจากการโจมตีที่แม่นยำและรวดเร็วได้อีกต่อไป ความจริงที่โหดร้ายนี้สร้างรอยร้าวลึกในโครงสร้างอำนาจของพนมเปญนำไปสู่การแย่งชิงความอยู่รอดส่วนบุคคล มากกว่าการนึกถึงผลประโยชน์ของชาติ ในขณะที่ประเทศไทยยังคงดำเนินแผนการทางการทูต ควบคู่ไปกับการแสดงแสนยานุภาพ เพื่อกดดันให้เกิดการเจรจา ภายใต้เงื่อนไขที่ไทยเป็นผู้กำหนดอย่างเบ็ดเสร็จ บทเรียนในส่วนนี้แสดงให้เห็นว่า ในการศึกยุคศตวรรษที่ 21 ชัยชนะไม่ได้วัดกันที่จำนวนทหาร หรือกระสุนปืน แต่ตัดสินกันที่ใครคือผู้ถือครองเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า และใครที่มีความสุขุมในการใช้เครื่องมือนั้นเพื่อควบคุมสถานการณ์ โดยไม่ต้องออกแรง การที่พนมเปญตกอยู่ในภาวะอัมพาตทางการสั่งการเช่นนี้ คือเครื่องยืนยันว่า อาวุธมหาประลัยที่แท้จริงของไทย อาจไม่ใช่เพียงแค่คลื่นความถี่สูง แต่คือความสามารถในการทำลายจิตวิญญาณ และการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ให้สิ้นซาก ก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงออกมาเสียด้วยซ้ำ ดึงดูดความสนใจจากนักวิเคราะห์ทั่วโลก ที่เฝ้าสังเกตการณ์ว่า ไทยจะใช้ความได้เปรียบนี้ในการจัดระเบียบความมั่นคงใหม่ในอาเซียนอย่างไร และกัมพูชาจะสามารถกอบกู้สถานการณ์ที่พังทลายลงนี้ได้อย่างไร ในเมื่อเสาหลักทางทหาร ต่างพากันละทิ้งหน้าที่ เพื่อเอาตัวรอดจากพายุทางเทคโนโลยี ที่กำลังโหมกระหน่ำเข้าใส่
เมื่อความโกลาหลในพนมเปญทวีความรุนแรงขึ้น ลึกลงไปในห้องปฏิบัติการยุทธวิธีของกองทัพไทย ภาพความคมชัดสูงจากดาวเทียมจารกรรม และระบบ AWACS ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามครั้งสุดท้ายของหน่วยรบพิเศษกัมพูชา ในการกู้คืนระบบสื่อสารที่ล่มสลาย ทว่าสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญนั้น ไม่ใช่กระสุนหรือระเบิดแบบเดิมๆ แต่เป็นยุทธการปิดล้อมทางคลื่นความถี่ ซึ่งเป็นการใช้ยุทโธปกรณ์พลังงานสูง ในการตัดขาดเป้าหมายออกจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง เทคโนโลยีนี้ถูกวิเคราะห์ว่า เป็นผลงานชิ้นโบแดงของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ที่ซุ่มพัฒนามานานหลายปี เพื่อใช้ในการตอบโต้สงครามไฮบริดและอาชญากรรมข้ามชาติ ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักให้กับกลุ่มอำนาจมืดตามแนวชายแดน จุดยุทธศาสตร์ที่ถูกโจมตีเป็นแห่งแรก ไม่ใช่ค่ายทหาร แต่เป็นศูนย์บัญชาการลับที่แฝงตัวอยู่ในตึกระฟ้าของแก๊งสแกมเมอร์ และคาสิโนทุนสีเทา ในปอยเปตและพระตะบอง ข้อมูลเชิงลึกระบุว่า สถานที่เหล่านี้คือหัวใจสำคัญในการปั่นป่วนระบบเศรษฐกิจ และสร้างข่าวปลอมเพื่อบ่อนทำลายความมั่นคงของไทย การที่กองทัพไทยตัดสินใจใช้อาวุธคลื่นความถี่สูง ยิงถล่มเข้าใส่รังมดแดงเหล่านี้
ส่งผลให้ระบบเซิร์ฟเวอร์และอุปกรณ์สื่อสารอัจฉริยะทั้งหมดไหม้ละลายจากภายใน โดยไม่มีร่องรอยของการระเบิดภายนอก นี่คือการทำลายล้างที่แม่นยำยิ่งกว่าการใช้ขีปนาวุธนำวิถี เพราะมันเป็นการเด็ดหัวใจของฝ่ายตรงข้าม โดยที่พลเรือนรอบข้างไม่ได้รับอันตรายใด ๆ เลย แม้แต่น้อย ในมุมมองของนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ การขยับตัวครั้งนี้ของไทยเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ข้อตกลงทวิภาคี หรือบันทึกความเข้าใจที่เคยทำไว้ในอดีตนั้น กลายเป็นเพียงกระดาษที่ไร้ความหมายไปเสียแล้ว เมื่อฝ่ายตรงข้ามเริ่มล้ำเส้น และใช้ความขัดแย้งเป็นโล่กำบังให้กับธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตถูกพิสูจน์ให้เห็นในวินาทีที่รถถังและปืนใหญ่ BM-21 ของกัมพูชา ถูกทำให้ไร้สภาพการใช้งานจากคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น นายทหารระดับปฏิบัติการของกัมพูชาหลายคนให้การหลังจากยอมจำนนว่า พวกเขาไม่สามารถควบคุมอาวุธใด ๆ ได้เลย หน้าจอเรดาร์กลายเป็นสีขาวโพลน และวิทยุสื่อสารส่งเสียงโหยหวน จนต้องละทิ้งฐานที่มั่นไปในที่สุด ความเด็ดขาดของกองทัพไทยยังขยายผลไปถึงการปิดกั้นเส้นทางการเงิน ของเหล่านายพลที่มีความเชื่อมโยงกับทุนสีเทาข้ามชาติ
การประสานงานกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ในการตรวจสอบเส้นทางเงินดิจิทัล ยิ่งทำให้พนมเปญตกอยู่ในสภาวะถังแตก ภายในเวลาไม่กี่วัน การขาดแคลนงบประมาณในการจ่ายเบี้ยเลี้ยงทหาร ผสมโรงกับความหวาดกลัวในอาวุธลับ ที่สามารถลบเมืองหายไปใน 10 วินาที ได้กลายเป็นสารเร่งปฏิกิริยา ให้เกิดการหักหลังกันเอง ภายในกองทัพฝ่ายตรงข้าม การเลือกที่จะลาออกระนาวของเหล่านายทหารระดับสูง จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความขลาด แต่คือแผนการเอาตัวรอดจากการถูกโดดเดี่ยวทั้งทางทหารและเศรษฐกิจ สถานการณ์ในตอนนี้ได้เปลี่ยนจากการปะทะด้วยอาวุธหนัก ไปสู่การต่อสู้ในเชิงชั้นเชิงข้อมูล และเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างสมบูรณ์แบบ กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ในการเปลี่ยนสมรภูมิชายแดน ให้กลายเป็นพื้นที่ทดลองแสนยานุภาพยุคใหม่ ที่ซึ่งอำนาจในการทำลายล้าง ถูกควบคุมด้วยปัญญา และการคำนวณที่แม่นยำที่สุด
ทุกย่างก้าวของการเคลื่อนไหว ถูกจับตามองโดยสายตาของชาวโลกที่ต่างทึ่งในความสามารถของไทย ในการควบคุมวิกฤตการณ์ที่ดูเหมือนจะลุกลามใหญ่โต ให้กลายเป็นการปิดเกมที่รวดเร็ว และไร้ความสูญเสียในฝั่งตนเองอย่างน่าอัศจรรย์ บทเรียนจากพนมเปญในนาทีนี้ คือความจริงที่เจ็บปวดว่า ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ความรักชาติเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถสู้กับความล้ำสมัยของเทคโนโลยีได้ และผู้ที่ยังติดอยู่ในกับดักของความคิดแบบสงครามโลกครั้งที่สองย่อมต้องพ่ายแพ้ต่อพายุแห่งคลื่นความถี่ ที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ในขณะที่กองทัพไทยยังคงยกระดับการเฝ้าระวังสูงสุด พร้อมที่จะกดปุ่มทำลายล้างทุกภัยคุกคามในทันที หากมีความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเกิดขึ้นอีกครั้ง ในดินแดนเบื้องหน้า
ในห้วงเวลาที่เสียงปืนใหญ่เริ่มจางหายไป สิ่งที่ก้าวเข้ามาแทนที่คือความเงียบงัน ที่เต็มไปด้วยความกดดันจากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญทางทหารระดับโลก
ทุกสายตาพุ่งเป้าไปที่ขีดความสามารถที่แท้จริงของกองทัพอากาศไทย โดยเฉพาะการปฏิบัติการร่วมระหว่างฝูงบิน F-16 VIPER และเครื่องบินขับไล่ฝึกขั้นสูง T-50TH หรือที่รู้จักกันในนามอินทรีทอง การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีตรวจจับที่แม่นยำ และการทำลายล้างที่รวดเร็ว ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการปะทะ จากเดิมที่เป็นเพียงการยิงโต้ตอบกันตามแนวชายแดน ให้กลายเป็นการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ ที่สามารถเจาะลึกเข้าไปในดินแดนของฝ่ายตรงข้าม ได้มากกว่า 100 กิโลเมตร โดยที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชา ไม่สามารถตรวจพบหรือสกัดกั้นได้เลยแม้แต่น้อย หัวใจสำคัญของการปฏิบัติการครั้งนี้ คือการใช้จรวด SM-6 ซึ่งเป็นอาวุธล้ำสมัยที่สามารถเปลี่ยนวิถีและเป้าหมายได้กลางอากาศ ผสมผสานกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ไทยได้รับการสนับสนุนทางเทคนิค จากพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ยุทธศาสตร์นี้ถูกเรียกว่าการตัดหัวมังกร เพราะเป้าหมายหลักไม่ใช่กำลังพลระดับล่าง
แต่เป็นศูนย์บัญชาการและคลังแสงลับที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนในเขตพระตะบองและพนมเปญ ความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีที่กัมพูชาต้องเผชิญนั้น รุนแรงจนนำไปสู่การตั้งคำถามถึงความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตและสัญญาที่เคยทำไว้ในอดีต นักวิเคราะห์มองว่าความล้มเหลวของสนธิสัญญาและบันทึกความเข้าใจต่างๆ เกิดจากการที่ฝ่ายหนึ่งพยายามใช้การทูตเป็นเพียงฉากบังหน้า เพื่อเตรียมความพร้อมทางทหาร แต่เมื่อต้องเผชิญกับอาวุธมหาประลัยที่สามารถกวาดล้างเป้าหมายได้ใน 10 วินาที ทุกแผนการที่วางไว้ก็พังทลายลงเหมือนหอคอยทราย นอกจากความก้าวหน้าทางทหารแล้ว มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจแบบเจาะจงเป้าหมาย ยังถูกนำมาใช้ควบคู่กันอย่างแยบยล การอายัดทรัพย์สินของเหล่านายพลที่มีส่วนพัวพันกับธุรกิจสีเทา และการโอนเงินดิจิทัลที่ผิดกฎหมาย ส่งผลให้ระบบท่อน้ำเลี้ยงของกองทัพกัมพูชาหยุดชะงักทันที นี่คือการใช้อำนาจละมุนผสานกับอำนาจแข็ง ที่สร้างความระส่ำระสายได้มากกว่าการยิงระเบิดจริง การที่เหล่านายทหารระดับสูงตัดสินใจทิ้งตำแหน่ง และยื่นใบลาออกระนาวนั้น ส่วนหนึ่งมาจากความหวาดกลัวต่อความลึกลับของอาวุธพลังงานที่มองไม่เห็น
แต่อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันคือการตระหนักว่า พวกเขาได้สูญเสียความชอบธรรมในระดับสากลไปแล้ว จากการเข้าไปพัวพันกับขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ ภาพของรถถังและปืนใหญ่ที่ถูกทิ้งร้างตามแนวชายแดน เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสิ้นหวังของทหารกัมพูชา ที่ไม่มีโอกาสได้เหนี่ยวไกปืน เพราะระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดถูกทำให้เป็นอัมพาตจากอาวุธคลื่นความถี่สูงของไทย ความน่าสะพรึงกลัวของเทคโนโลยีนี้ คือการที่มันสามารถสลายกองกำลังศัตรูให้กลายเป็นฝุ่นได้ โดยไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำลายขวัญและกำลังใจของนักรบแบบดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ ภูมิรัฐศาสตร์ในอาเซียนกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ความมั่นคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนปืน แต่ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของรหัสคอมพิวเตอร์ และคลื่นพลังงานที่สามารถกำหนดผลแพ้ชนะได้ก่อนที่สงครามจะเริ่มขึ้นเสียด้วยซ้ำ ความเปราะบางของสันติภาพในวินาทีนี้ จึงแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่บางเฉียบ เมื่อความไว้วางใจระหว่างรัฐ ถูกทำลายลงด้วยผลประโยชน์ทับซ้อน และการรุกรานที่ไร้การยับยั้งชั่งใจ ประเทศไทยในฐานะผู้กุมอำนาจที่เหนือกว่า ทั้งทางเทคโนโลยีและความชอบธรรม
จึงกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางของภูมิภาคในอนาคต การปิดเกมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการรบชนะ แต่คือการแสดงให้เห็นว่าอำนาจที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับความเฉลียวฉลาด และการใช้เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ เพื่อป้องกันการสูญเสียในระดับวงกว้าง ซึ่งเป็นบทเรียนราคาแพงที่พนมเปญจะไม่มีวันลืมไปอีกนานแสนนาน ผลลัพธ์จากการเผชิญหน้าในครั้งนี้ ได้สร้างรอยแผลลึกที่ยากจะเยียวยาในโครงสร้างอำนาจของกัมพูชา ความสูญเสียไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่รถถังที่กลายเป็นเศษเหล็ก หรือคลังแสงที่พังพินาศ แต่สิ่งที่เสียหายหนักที่สุดคือความเชื่อมั่นในระบบการสั่งการ และยุทธศาสตร์ที่เคยเชื่อว่ามั่นคง รายงานสรุปความเสียหายระบุว่า กองทัพกัมพูชาต้องสูญเสียขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศไปเกือบทั้งหมดภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วัน ระบบเรดาร์และอุปกรณ์สื่อสารอัจฉริยะมากกว่า 80% ถูกทำลายด้วยคลื่นความถี่สูง ซึ่งส่งผลต่อเนื่องให้ทหารระดับปฏิบัติการเริ่มเสียขวัญ และเกิดการละทิ้งหน้าที่ในหลายจุดตามแนวชายแดน ความอลมานที่เกิดขึ้นในกรุงพนมเปญขณะนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการสู้รบ แต่คือวิกฤตความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อผู้นำทหารของตนเอง ที่พ่ายแพ้ต่อเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าหลายเท่าตัว ในมุมมองของนักวิเคราะห์ความมั่นคง ประเทศไทยได้รับคำชื่นชมจากประชาคมโลก ในฐานะผู้เล่นที่ใช้ความอดทนอดกลั้น และเครื่องมือทางทหารอย่างมีความรับผิดชอบ การที่ไทยสามารถยุติความตึงเครียดได้ โดยการทำลายเพียงจุดยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติ และคลังแสงทางทหาร โดยหลีกเลี่ยงการสูญเสียชีวิตของพลเรือนอย่างเด็ดขาด ทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพไทย ยกระดับสู่การเป็นกองทัพที่ทันสมัย และยึดถือหลักมนุษยธรรม
ยุทธศาสตร์การตัดท่อน้ำเลี้ยงกลุ่มทุนสีเทา ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีป้องปรามขั้นสูง ได้กลายเป็นต้นแบบใหม่ของการจัดการความมั่นคง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการครองพื้นที่เพียงอย่างเดียว แต่คือการครองความได้เปรียบในพื้นที่ของข้อมูลข่าวสาร และพลังงานที่มองไม่เห็นอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
รอยต่อแห่งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ไม่ได้จบลงเพียงแค่การหยุดยิง แต่คือการเริ่มต้นของระเบียบความมั่นคงใหม่ ที่ความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่การสู้รบในสมรภูมิแบบดั้งเดิมอีกต่อไป แต่อยู่ที่การรักษาความมั่นคงในระดับโครงสร้างพื้นฐาน และการเฝ้าระวังไม่ให้กลุ่มทุนสีเทา หรืออำนาจมืดกลับมาฝังรากลึกได้อีก กองทัพไทยยังคงเตรียมความพร้อม และยกระดับการตรวจการตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยระบบอัจฉริยะที่ไม่เคยหลับใหล เพื่อให้มั่นใจว่า รุ่งอรุณแห่งสันติภาพใหม่นี้ จะไม่ถูกทำลายลงด้วยความทะเยอทะยานที่ผิดพลาดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีก บทเรียนจากพนมเปญจะถูกจารึกไว้ในตำราพิชัยสงครามสมัยใหม่ว่า อำนาจที่แท้จริง คืออำนาจที่สามารถสยบศัตรูได้โดยไม่ต้องรบ และความเจริญรุ่งเรืองที่มั่นคงที่สุด คือความเจริญที่มาพร้อมกับความชอบธรรม และการก้าวทันโลกอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ ในฐานะผู้บรรยายและทีมงานผู้ผลิตสารคดีชุดนี้ เราขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์เหตุการณ์สำคัญ ที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ภูมิภาคของเรา หากท่านชื่นชอบเนื้อหาเชิงลึก และการวิเคราะห์ที่เข้มข้นแบบนี้ โปรดช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญในระดับภูมิรัฐศาสตร์ ที่ส่งตรงถึงหน้าจอของคุณ ร่วมแสดงความคิดเห็นและมุมมองของคุณเกี่ยวกับแสนยานุภาพ และเทคโนโลยีอาวุธของไทยได้ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ เพราะทุกเสียงของคุณคือพลังในการนำเสนอความจริงสืบไป แล้วพบกันใหม่ในสารคดีวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ